สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of The Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ คำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณ เรามาดูซิว่าเขาอยากถามอะไรนะคะ กับสาม Oracle Card ค่ะ ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูภาพที่หนึ่งกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ไพ่สามใบนะคะ ในการทำนายเนาะนะคะ คำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณค่ะ คนกองที่หนึ่ง ขอพลังงานคนกองที่หนึ่งค่ะ คำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณ เขาคนนั้นอยากถามอะไรคนกองที่หนึ่งคะ ขอสามใบ Judgment เก้าเหรียญค่ะ อืม The Tower Universe กลับหัวนะคะ ว้าว เขาอยากที่จะตัวตนของคุณนะคะ ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ เก้าเหรียญนะคะ มีความเพียบพร้อมดูดีทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินสวยและเก่งหล่อและเก่งมีความสามารถ support ดูแลตัวเองได้ฉลาดด้วยนะคะ และเป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ดูมีความเพียบพร้อมมากๆเลยนะคะ Judgment The Tower กลับหัวมันหมายถึงพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คือกลับมาคุยกันนะคะ ตกลงในความสัมพันธ์ ว่าจะเป็นไปต่อในความสัมพันธ์กันได้ไหม จะตกลงเป็นเพื่อนกันหรือว่าจะเดินหน้าความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาอยากจะถามคุณตอนนี้คือเขาอยากที่จะถามคุณว่าคุย คุณอยากที่จะเปิดใจคุยกับเขาไหม นั่นคือคำถามของเขานะคะ เปิดใจคุยกับเขาหรือเปล่า ให้โอกาสที่จะได้มาคุยกันไหม เปิดรับรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสองฝ่าย แล้วก็คุยกันให้กระจ่างและเข้าใจเคลียร์กันนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไง เพราะสุดท้ายแล้วเขาจะเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะไม่อยากที่จะรออีกต่อไปแล้ว หรือมันมันจะไม่มีความหวังอะไรเลยก็ตาม แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของคุณ ถ้าโอกาสนั้นมันไม่มีนะคะ ที่จะคุยกับคุณอีกครั้งนั่นเอง นี่คือคำถามของเขานะคะ ว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสคุยกับเขาได้ไหม ที่เขาอยากที่จะขอโอกาสเข้ามาคุยกับคุณ และเปิดใจคุยกันค่ะ ตกลงในความสัมพันธ์นะคะ คนกองที่หนึ่งขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ คำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณค่ะ ขอสามใบเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ อืม สามใบจริงๆนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ดูซิได้อะไร ว้าว พลังงานคนกองที่สองรุนแรงมากๆเลยนะคะ เด้งออกมาเอง สามใบชัดๆเลยนะคะ Temperance the High Priestess The Empress ค่ะ ว้าว คุณลึกลับน่าค้นหามากๆ คุณมีเสน่ห์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ คุณดูมีความเพียบพร้อม มากๆเลยนะคะ สิ่งที่ ตัวตนของคุณสวยสง่า หรือว่าเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเนาะ การนิ่งห่าง การอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณดูมีความแข็งแรง มีความน่ารัก คุณพร้อมที่จะแต่งงานสร้างครอบครัว พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่ง เขารู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดเขามาก คุณมีความอารมณ์ของความอ่อนไหว แล้วมีเซนส์สายสื่ออะไรสัมผัสถึงเขาบางอย่าง เขารู้สึกแล้วก็ สัมผัสได้ เพราะคุณดึงดูดเขา คุณน่าค้นหามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามของเขาที่อยากถามคุณก็คือ ยังไงแล้วเขาก็อยากที่จะ เขาแค่หยุดอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ เหมือนเป็นการปรับ ความเข้าใจมากกว่า Temperance มันเป็นการห่างการนิ่งนะคะ คุณอยากปรับความเข้าใจกับเขาหรือเปล่า คุณอยากปรับความเข้าใจจูนในความรู้สึกและความสัมพันธ์ไหม อะไรที่มันคลุมเครือที่มันซับซ้อนก่อนหน้านี้ นะคะ คือหาแสงสว่างให้กับความสัมพันธ์นั่นเอง นั่นคือคำถามของเขาว่าคุณอยากให้เขาเข้ามาหาคุณไหม เปิดโอกาสให้คุณและเขาได้หาช่องทางหาแสงสว่าง หาความรู้สึกของกันและกัน ปรับจูนความรู้สึกของกันและกันกันใหม่หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะตอนนี้คุณเป็นผู้ที่ถือ ถือไพ่ที่เหนือกว่านะคะ คนกองที่สอง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ ภาพที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่สามใบในการทำนายเท่านั้น กับคำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณค่ะ คำถามของเขาตอนนี้ที่อยากถามคุณค่ะ คนกองที่สาม เขาอยากถามอะไรคะ The Sun หนึ่งไม้เท้า The Chariot โอ้ สวยงามมากๆเลยนะคะ พลังงานคนกองที่สาม การเริ่มต้นใหม่ความสุข happy passion ของการรอคอย passion ของการขยับสถานะความสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ความสุขสดใสอีกครั้งหนึ่งการได้ เจอกันหรือว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับ step ได้นะคะ จะเข้าหาคุณยังไงจะจีบคุณยังไงจะเดินทางมาพบเจอกับคุณยังไงดีนะ จะทำให้เรื่องราวความสุขนี้มันเป็นอะไรที่ ดึงดูดมี passion มีแรงดึงดูดเข้าหากันอย่างไร นะคะ เห็นมือสองมือนี้หรือเปล่าคะ เหมือนกับจะเอื้อม อยากให้คุณและเขามีความรู้สึกของการเอื้อมมือไขว่คว้าซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นแห่งความสุข สดใสน่ารัก อะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ให้ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือก็ให้มันชัดเจนแล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้น passion ของหนึ่งไม้เท้า The Chariot The Sun ไพ่สวยงามมากๆเลย คุณจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจีบคุณไหม <laughs> นะคะ เปิดโอกาสให้คุณและเขาได้เจอกันหรือเปล่า เขาอยากเจอคุณมากๆ เขาอยากเดินหน้าจีบคุณ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะเปิดโอกาสให้เขา เป็นคนที่ไขว่คว้าคุณมาได้ไหม ไขว่คว้าหัวใจของคุณและเขามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ด้วยกัน นะคะ คนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ